เอาละครับเวลาเหลืออีกประมาณยี่สิบสามนาทีจากนี้ไป
ครับสวัสดีครับทุกท่าน
อ้าวแล้วครับไหวก่อนเลยกลัวเวลาไม่พอ
ท่านพี่น้อง ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แก่พวกชาวปปสทุกคนชาวมหาปวงชนครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ใจเย็นใจเย็นอ่าอ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียว จะแนะนำนะฮะ
ครับ
นี่คือพี่น้องชาวนาพี่น้องครับพิจิตรกำแพงเพชรแล้วก็อีกหลายจังหวัดพี่น้องปรบมือต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง มาชุมนุมกับเรามาเรียกร้องค่าจำนำข้าว วันนี้มีตัวแทนสามคนนะครับจะพูดท่านอื่นจะพูดด้วยก็เดี๋ยวดูเวลาอีกทีนะครับ นำทีมโดยคุณนวลจันทร์ญาติบรรทุงชาวนาจังหวัดพิจิตรนี่ นะฮะ ต่อไปคุณจิธานนท์เขียวอุบลใช่ไหม
ครับ
กำแพงเพชร ต่อไปคุณทอยบุญพลอยศรีสะเกษ เอาละครับคุณคุณทอยพี่ทอยมาหน้าไมค์หน้าไมโครโฟนเลย นะฮะ เอาคุณนวลจันทร์นี่ดูท่าจะพูดเก่งกว่าเพื่อนนะฮะ ลองให้ภาพรวมซิว่า มาจากไหนกัน ไปไหนกันมากันเป็นแถวๆอย่างนี้ นะจำนำข้าวล้วนๆเลยหรือยังไงด้วยก็เชิญนะฮะ
มีจำนำมีจำนำข้าวด้วยค่ะ แล้วก็มีสวนยางด้วยค่ะ แล้วก็มี มีชาวนากำแพงเพชรด้วยค่ะ
ชาวนาด้วยอ่า
ค่ะ มาทวงเงินค่าข้าวแล้วค่ะ
มาทวงเงินค่าข้าว
ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน ไหนๆก็พี่นวลจันทร์พูดก่อนแล้วกัน
ค่ะ
เอาตั้งแต่ส่วนตัวผมเคยฟังพี่พูดแล้วบอกว่าพี่นี่ ไม่ธรรมดานะพี่น้องครับ รัฐบาลติดหนี้คุณนวลจันทร์อยู่สองแสนแปดหมื่นบาทครับพี่น้องครับติดหนี้ค่าจำนำข้าว ทวงมาแล้วกี่เดือนนะคุณพี่นวลจันทร์
แต่ถ้าตั้งแต่ขายเลยก็เจ็ดเดือนนี้แล้วค่ะ
เจ็ดเดือนแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่กันยาค่ะ
ยังไม่ได้
ค่ะ ก่อนก่อนอื่นขอสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้อง มวลมหาประชาชน ที่รักชาติทุกคนค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่สำราญและขอขอบคุณเวทีนี้ที่ให้โอกาสชาวนาจนๆคนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาวันนี้ก็ทนไม่ได้กับกิริยาของ นายกรัฐมนตรี เขาบอกว่า มวลมหาประชาชนเนี่ยไม่ให้โอกาสเขาเลยไม่ให้ที่เขายืนเลยไม่ใช่นะคะ เขา เขาไม่มีเมตตาต่างหากหนูก็บอกแล้วว่าหนูไม่มีอะไรจะให้ลูกกินแล้วณเวลานี้หนูเอาข้าวพันธุ์ มาแบ่งขายเพื่อจะให้ลูกมาหาเมื่อวันศุกร์นี้พ่อแม่ไม่ได้กลับเลยเพราะริ้วล้อเขาขู่อยู่ตลอดหนูก็ไม่กล้าขึ้นไปบ้าน พอดีเขาก็ฝากรถที่มาค่ะแล้วทีนี้ก็เอามาขายได้สี่สิบห้าถุงขายถุงละร้อย คำว่าข้าว พันธุ์ก็คือชีวิตของชาวนา ที่จะ ทำการปลูกในเดือนพฤษภาที่จะถึง ป่านนี้คุณยิ่งลักษณ์ยังว่าไม่ให้โอกาส จะเอาโอกาสอะไรนักหนายิ่งลักษณ์ คุณเมตตาชาวนาได้ไหม หลายคนสิบสอง สิบสามคนต้องตายเพราะคุณชาวนา เด็กก็ตายบาดเจ็บก็เยอะแยะ ทำไมคุณว่าไม่ให้ความยุติธรรมกับตระกูลของคุณ ให้คุณฟังฉันนะดูปากฉันด้วย ฉันอดอยากฉันรักลูกฉันคุณก็รักลูกคุณ คุณถอยออกมาได้ไหมคุณอย่าฟังลิ้วล้อของคุณได้ไหม
อ่าพี่นวลพี่
ใครให้คุณอยู่ตอนนี้
พี่นวลจันทร์ขออนุญาตสักครึ่งนาทีนะฮะเอาปรบมือต้อนรับครับ
ค่ะ
จากเทศมนตรีอะไรนี่ ฮะ อำเภอสะเดาวสงขลา
ยินดีต้อนรับคนสงขลานะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ นำโดยนายกเทศมนตรีเมืองสะเดา นะฮะ นะครับเอาละครับยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับนะครับ บังเอิญป้ายมันบังคุณสุเมธเหรอฮะอ้าวโอเคครับยินดีครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ หาข้าวหาปลากินนะครับเอาเชิญพี่นวลจันทร์ต่อ
ค่ะ ก็อยากให้นายก มีสติบ้าง นั่งลองนั่งภาวนาพุทโธพุทโธสัก สามสิบนาทีหน่อยเอา เพื่อจะได้มีจิตใจสงบบ้างมีเมตตากับ ประชาชนบ้าง เพราะว่าถ้าคุณถอยทีเนี้ยคุณจะได้ทำบุญครั้งสุดท้าย ให้ตระกูลคุณสามารถยืนได้ค่ะ
ก็เขาบอกเขาจะทยอยคืนไม่จริงใช่ไหมพี่นวลจันทร์
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีคิวพวกฉันเลย
ไม่มีคิวเลยเหรอฮะ
ค่ะไม่มีเลยถามธกสเราบอกพี่ไม่มีหรอกอย่าไปเชื่อเขา
อ้าวแสดงว่า ที่จะได้ก็เลือกจังหวัดอีกเลือกปฏิบัติเหรอฮะ
ก็หนูก็ไม่รู้เงินทำไมไม่ตกไปพิจิตรเลยหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
บางคนก็เป็นเพราะว่าหนูขึ้นเวทีไม่ใช่อะหนูว่าถ้านายกทำอย่างนี้ถือว่าเลือกปฏิบัติ
เลือกปฏิบัติหรือไม่ก็ไม่มีตังค์จริงๆ
ค่ะ ค่ะถ้าไม่ดีตังจริงๆไม่มีปัญญาที่จะใช้จริงๆหนูก็บอกแล้วให้ออกไป
อ่า
ได้ยินไหมยิ่งลักษณ์
อ่า
ออกไปเถอะมวลมหาประชาชนจะได้หานายกคนใหม่ เมืองสยามนี้ยังมีคนดีอีกตั้งเยอะแยะ
อ่า
เข้าใจไหม
ถือโอกาสบอกพี่นวลจันทร์บอกพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ไอ้สองหมื่นล้านที่เขาบอกเบิกจากงบกลางงบฉุกเฉินมาพี่น้องครับ ตอนนี้นะฮะครม.อนุมัติกกต.ก็อนุมัตินะมีข้อแม้ว่าสามสิบเอ็ดพฤษภาคมต้องใช้คืนนะ ปรากฏว่า จนวันนั้นจนวันนี้พี่น้องครับยังไม่มีหน้าไหนกล้าไปเบิกเลยสักบาทเดียวครับพี่น้องครับ เพราะว่ากลัวผิดกฎหมาย อธิบดีก็บอกว่าผมอำนาจเซ็นแค่ห้าร้อยล้านปลัดกระทรวงก็บอกว่าผมมีอำนาจแค่นี้ ตกลงกรมบัญชีกลางเลยข้องใจว่าแล้วใครจะมาเบิกวะสองหมื่นล้านบาท ดังนั้น นี่แหละฮะแต่ติดหนี้ชาวนาหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันล้านบาทใช่ไหมครับพี่น้อง
ใช่
อ่า อ่ะพี่นวลจันทร์
ค่ะ
ผมรู้ถ้าพูดไปพี่ร้องไห้วันนี้ไม่อยากเห็นน้ำตาแล้ว นะฮะ
ขอให้ชาวนากำแพงเพชรพูดนะคะ
อ่า มาฟังพี่จิตธานนท์เขียวบนลำบากยังไงพี่
ครับ
กำแพงเพชรแล้ว
ลำบากมากครับ
รัฐบาลติดหนี้พี่อยู่เท่าไหร่
ครับประมาณแสนสามครับ คือว่าทำนามา คือโครงการรับจำนำของ รัฐบาลนี่คือให้คำมั่นสัญญาทีแรกหาเสียงบอกว่าจะรับจำรับจำนำข้าวทุกเมล็ดแต่ต่อมาคือให้ครอบครัวละ สามแสนห้าหมื่น ตอนนี้เหลือแล้วจะไปขายให้ใครแล้วครับมันก็เกียรละหก พันบาทมันก็ขายถูกๆอยู่ดีเนี่ยนะครับ นะ ตอนนี้ บางคนก็ทำนามากอ่ะ ขายเพียงได้แค่สามแสนกว่าบาทอ่ะ แล้วก็เหลือก็ขายถูกอ่ะมันก็ขาดทุนอยู่แล้วทุนอยู่กับชายชาวไร่ชาวนาแต่กำไรอยู่กับรัฐบาลครับ อ่า ตอนนี้รัฐบาลทำการค้าโดยที่จงใจ เจตนาทุกอย่างที่ให้ชาวนาเราเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเดือดร้อน ถึงที่สุด คือให้ชาวนาเราเนี่ยเสียหายไม่มีเงินที่จะทำการเกษตรต่อไปได้ครับ คือชาวนาทุกคนเนี่ยลำบากยากเข็นมาตลอดเวลาผมเกิดมาตระกูลชาวนา เกิดมาตั้งแต่เด็ก หาปลา หาผัก เลี้ยงควายเคยทำมาแล้ว นี่ลำบากตอนไหนมาลำบากตอนรัฐบาลของระบบการทักษิณนี่แหละครับ คือมันชั่ว เหตุใดมันก็บอกเจตนาเจตนาอะไรเจตนาโกงอย่างเดียว มันโกงโกงทุกอย่างที่มันมันโกงไม่ได้คือมันหลับตาตอนมันนอนหลับเท่านั้นเอง
<laughs>
อ่า
ไม่แน่นะไม่แน่นะตอนนอนหลับฝันว่ายังโกงอยู่ก็ได้นะ
อ่า ถ้ามันตื่นมาหลายลืมตามานั้นมันคิดโกงต่อไปอีกไม่รู้เท่าไหร่เลย
เอาเป็นว่าของพี่จิตานนท์นี่
ครับ ครับ
ก็ กี่เดือนแล้วไม่ได้นี่
ก็เจ็ดเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนแล้วเหมือนกัน
ครับครับ
กันยา
ครับ
นะฮะ
ตั้งแต่โครงการรับจำนำเข้ามาเนี่ยนะครับเพราะมันลำบากมาก ตอนนี้จะเราจะใช้จ่ายอะไรเราก็ต้องยอมเป็นหนี้เขา ยืมหนี้ยืมสินติดดอกลบกันไม่ไหวแล้วตอนนี้ขายนาให้กตสก็ไม่เอาจะไปเอายังไงได้เรา กระทักษิณคิดโครงการโกงมาทางนั้นเลย โกงมายากตสเนี่ยไม่มีเงินจะจ่ายอะไรอะไรไม่รู้ไม่มีจะจ่ายยาทักษิณมันก็แปลเป็นมหาชนมันยึดนาเราไปหมดเลยทำไงเรา
อ๋อ นี่พี่ยังคิดจะขาย
แล้วเราจะทำอะไรล่ะ
พี่คิดจะขายนาเลยเหรอ
โอ้โหต้องคิดต้องขายขายยังไม่พอให้ ใช้ค่าดอกเบี้ยค่าใช้หนี้เขาอีกอะ อย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วต่อไปถ้ามันโกงอย่างงี้มันโกงอย่างงี้เรื่อยๆเราก็ทำไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ อย่าขายพี่ เอา เอาละเราสู้กันต่ออย่าเพิ่งขายนา
อ่า ครับ
นะฮะเอา
อย่าจะตู้ไปก่อนผมผมเชื่อพี่สำราญรอดเพชร
อ่า
คือว่าเจตนาของ คุณปูเนี่ยคือบอกให้มีเจตนาอย่างเดียว เจตนาดูที่อะไรดูที่ความโกงของเขา เออถ้าลืมตาขึ้นมาเขาโกงเขาโกงโกงอย่างเดียว
ครับครับ โอ โอเคครับพี่จิตานนท์เดี๋ยวมีเวลาค่อยพูดต่อ มาถึงจังหวัดศรีสะเกษบ้าง ทราบว่าคุณทอยนะฮะจะพูดเรื่องปัญหาราคายางเหรอครับ เป็นยังไงที่ศรีสะเกษปลูกยางด้วยเหรอฮะ
ปลูกค่ะ
เชิญ
ปลูกค่ะ
ใกล้ๆไหมนะ
สวัสดีค่ะมวลมหาประชาชนที่รักชาติรักแผ่นดิน ดิฉันมาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า ดิฉันดีใจมากวันนี้ที่ไม่ได้ติดหนี้สองล้านล้านค่ะ กลัวลูกหลานจะเป็นทาสเขาต่อไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็รัฐบาลนี้มีแต่โกหกทุกอย่างไม่มีพูดความจริงอะไรเลย จนดิฉันนี้อดมาไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่โกหกหมดทุกวันนี้ก็ยังไม่หยุดโกหก คุณยิ่งลักษณ์คุณหยุดโกหกได้แล้วค่ะ ฉันอยากให้คุณมาทำนาดูว่ามันสบายไหม จะได้รู้ว่าชาวนาชาวไร่นี้ลำบากยังไง คุณลาออกไปเถิดคุณยิ่งลักษณ์ นักวิชาการเขาก็พูดไปไม่รู้กี่เดือนแล้วสี่เดือนแล้ว ทำไมคุณไม่ฟังเขาบ้าง ชาวนาที่จังหวัดศรีสะเกษมาเถิดมาช่วยกัน เราต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ตกลงพี่เห็นว่ามีปัญหาเรื่องราคายางด้วยใช่ไหม
ราคายางก็โกหกค่ะว่าจะให้ชดเชยไร่ละ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ก็ไม่เห็นได้อะไรเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้เลยตกลง
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อนี่ตกลงพี่ทอยโดนสองเด้งเลยนะ
ดิฉันไม่เคยขายจำนำข้าวค่ะเพราะดิฉันไม่ชอบโครงการนี้
อ๋อเลยปลูกยาง
จ้า
หนีหนีเข้าไปเจอยางเป็นไงล่ะชีวิต
จ้า ชีวิตถูกแต่เขาโกหกค่ะ
โอ้โห ไหนเมื่อกี้อุตส่าห์เชิญชวนพี่น้องชาวอีสาน ผมทราบว่าแถวสุรินทร์ศรีสะเกษมีพี่น้อง นะฮะ เขมรเยอะนะฮะคนไทยผู้เขมรปลอนี่นะฮะเชิญชวนเขาเป็นภาษาเขมรได้ไหม
จ้า จ้าไม่เด้อไม่เอาบองโปนเอ้ยนานเนี่ยปากกี่เคาะก็มอมอเด้อ บอยยังมันมอก็มันกอดเพนได้เน่าแต่เด้อไม่เอาบองโปน จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์ ก็บุรีรัมย์เนี่ยขแมรมอเด้อมอเด้อ